ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีฮะสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Pokémon Sword นะครับ โอเค หลังจากที่เราไปตียิมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ชนะได้จนแบบ เอาจริงๆ ตอนนี้ก็ end game มันแต่ว่ามันยังมีเนื้อเรื่องอีกนิดหน่อยนะครับ ซึ่งเราจะต้องไปทางข้างบ้านเราเอง <laughs> มันเรียกว่าข้างบ้านได้บอกว่าเอาไปว่าเนี่ยเราต้องเข้าป่านี้ไปนะครับ ไอ้ป่านี้ผมเองก็ไม่ได้มาเก็บอะไรเลยดิโอ้ย น้องกระรอกหนูป่าเลข ผมยังไม่ได้มาสำรวจนะเพราะว่ามันมีเนื้อเรื่องด้วยไง เห็นนะลูก เฮ้ยชึบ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 เดินเลี่ยงเดินเลี่ยง ตรงนี้มีทางไปไหม โอเคไม่มี ชึบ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  โอ้โหลึกเหมือนกันนะเนี่ย ปั๊บตรงนี้มีเหมือนผมจำได้ว่ามันจะมีโปเกบอลอยู่ใช่ปะ เฮ้ยน้องแมลงเต่าทอง ไอ้นี่ผมจำชื่อไม่ได้แต่น้องเป็นธาตุพลังจิตนะครับ เฮ้ย ปาตาโดกัส กาลาเลียนฟอร์มลงไป โอ้ <laughs> เราไม่มีทางเลือกครับเอ้ยแต่ผมชอบแล้วมันทรงมันเท่มากเลยอะ เอาเดี๋ยวทำไมเป็นเดี๋ยวทำไมเป็นตัวนี้วะ Natural Gas Ability ไม่ทำงาน ไม่เอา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  เอา โอ้แย่แล้วมันไม่ให้หนี โอ้ติดพิษจนได้ ทำไมมันไม่ให้เราหนีวะ เราเวลเยอะกว่านะเว้ย ปั๊บตรงนี้แหละ มีโปเกบอลจริงๆด้วย เมทัลเฮิร์บ จัดไป ได้ไอเทมดีๆมาอีกหนึ่งอย่างแล้ว โอเคตรงนี้เอ้ยแต่ตรงนี้มันมีโปเกบอลด้วยอะ แปลว่ามันต้องมีทางไปใช่ปะเนี่ยน่าจะต้องไปทางเนี้ย จริงด้วยเดี๋ยวขออนุญาตสำรวจก่อนนะครับ เนี่ยที่ควันเยอะมันไม่ใช่หรอกเอ้ย อีกอันเหรอ โอ้ TM Phantom Force เอ้ยเจ๋งเจ๋งท่านี้เจ๋งมากเลยครับ เป็นท่าของพวกประเภทผี เจ๋งมากเจ๋งมาก ครับเนี่ยว่าแต่เราจะไปเอาตรงนี้ได้ยังไงวะแปลว่ามันต้องมีทางไปแหละแปลว่าช่างมันนะครับขี้เกียจงมทางงมนะครับ ตรงนี้เราเคยเก็บไปแล้วโอเค ที่ผมไม่ใช่จักรยานเนี่ยไม่ใช่หรอกเพราะว่าเดี๋ยวมันเดินชนโปเกมอนนะครับผมเบรกไม่ทันมากๆอ้าวฮอป เมื่อกี้นึกว่าเดินมาจะไม่เจอใครแล้วนะเนี่ย อ้าว Clowny นายมาที่นี่ทำไมเหรอ ฉันต้องถามนายมากกว่านะ ดูเหมือนไม่จบนะเนี่ย ฮะ อยู่ดีๆมันก็ท้าละ battle เหรอ เอาอยากจะลองแบบกับแชมเปี้ยนเหรอ เดี๋ยว โอเคเราทำอะไรไม่ได้แล้วใช่ไหม นี้ โอเคน่าจะต้องสู้กับมันแล้วครับ โหมันเป็นคนเดียวในที่ท้าแล้วต้นยันจบเลยนะเนี่ย เทรนเนอร์ฮอป เทรนเนอร์หอบโอ้โห6ตัวเลยเว้ย แต่เราจะเปลี่ยนตัวครับเรามีทีเด็ดแล้วครับเรามีทีเด็ด ก็ปรับเปลี่ยนทีมเล็กน้อยนะครับ นี่ซึนโบซึนโบ อะตอมการ์ด เอาเลยเอาเลยเราไม่ใช้หรอกนะ แต่ประเด็นคือมันติดพิษเนี่ยแหละ เราจะใช้ Sticky Web ก่อนนะครับ ดับเบิลเอ ฮะนายชนหินไม่เข้าหรอกนะ เอาประเภทปกติมาตีหินเนี่ยนะ นี่ Sticky Web มันเป็นการต่อสู้แบบ single battle นะครับก็คือเปลี่ยนตัวสลับ1ตัวนะครับเพราะฉะนั้น ท่านี้เจ๋งมาก แต่ว่าผมว่าผมรักษามันก่อนดีกว่าวะเดี๋ยวมันจะตายก่อน ต้องหา Poison Heal ให้มันปะ มีบอกว่าเราได้ซื้อมาบอกว่า ใช้ได้ไหม อ้าวชิบหายอ๋อมันเป็นสเปรย์ที่เอาไว้ไอ้นี่วะกัญชานี่วะ <laughs> กัญชา ไม่ได้กัญชาแบบนั้นนะ ติดพิษก็จะลดแรงเรื่อยๆนะครับเราจะใช้ Stealth Rock นะครับ แต่ว่าให้มันจะตายไปครับมันไม่มีผลอยู่แล้วอะตัวนี้มันเป็นตัวเอาไว้ set single battle นะครับ สวัสดีจอห์นลาส ปกตินิยายจะมีภาพประกอบเปล่า มีของแถมด้วยต้องมีดิใช่ปะ เปลี่ยนตัวเลยนะ <laughs> อนาถแล้ว เราจะเอา นี่ครับ ภูมิใจนำเสนอพี่ดอน มังกรแทร่ นี่มังกรแทร่ Double Edge อุ้ย แรงเหมือนกันนะเนี่ย จัดไปแฟร์บิท โอ้โห มันถึกลูกกูไม่แรงเนี่ย อ๋อเขาใช้ Cotton Guard นี่ว่า เดี๋ยวเราเปลี่ยนแผนเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับได้ นี่ไปเลยมิมิคิว ดูซิมันจะใช้ Double Edge Double Edge ใส่มิมิคิวไม่ได้เราเป็นผี ตัดไป Sword Dance เงียบเงียบปกติมีฉากอะไรวะมีฉากตอนภาพตัวละครอื่นๆก็มีบ้างนะไม่ได้เยอะนะแต่ก็มีบ้างนะถ้าเป็นนิยายอะ เอาเลยครับ buff ไปเรื่อยๆเลยครับ ผมไม่รู้ว่าเขามีท่าอื่นหรือเปล่านะ buff แล้วครับ4ระดับ Headbutt น่าทำอะไรมิมิคิวไม่ได้ โอเคเรา buff 4ระดับพอแล้วครับแค่นี้เขาก็ รับไม่ไหวละ เป็นไงล่ะ buff มาแค่ไหนก็ตาย ถึกนักหรอ ล็อกไนท์เหรออ๋ออีกา ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน นี่อาร์เมอร์กา เขาจะโดนเนี่ยแบบเลือดเขาจะลดด้วย มันเป็นผลของเซลล์ล็อกนะครับ แต่กับดักที่ผมวางไว้อะเขาด้วยความที่เขาเป็นธาตุบินนะครับเขาจะไม่โดน sticky web เรานะ มาเลยมิมิคิว4ระดับแล้วอะ <laughs> ตัวอะไรมาก็มาเหอะไม่กลัวหรอก อุกอุก อุกอุก มันเป็นธาตุอะไรวะบินกับน้ำใช่ปะโอเคใช้ Shadow Claw ได้ Shadow Claw นี่โหร้อง คาบิกอนโอเคเราใช้ <laughs> ท่าผีไม่ได้แล้วเขาเป็นปกติ นี่ช้าอยู่แล้วก็โดนลดไปอีก เพรับเอาให้โดนนะไม่มีคิว ต้องงั้นแหละ สวยงาม แหมนี่ไม่คิวนี่กินเรียบเลยนะเนี่ย เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ นี่โดนไปอีก Shadow Claw ปึ๊บ โอ้ไม่คิวกินนิ่มเลยอะ เองพลาดเองนะครับที่เอา ประเภทปกติมาสู้เนี่ย ทำให้ฉันได้บัฟ2ระดับเลยยังไงล่ะ โอ้กอริลันด้า นี่ โดน Sticky Web ลด speed ไปแล้วก็โดนนี่ damage จาก เซลล็อกไปอีก อ่ะเราเพรับใส่เลยครับ เรียบร้อยโรงเรียนจีน เจ็บใจ นี่ฉันโดน ผีแฟรี่หวดยกทีมเลยเนี่ย <laughs> เอ้า โซเนีย มาหาผมเหรอ เฮ้ยโอ้เขาไปโยกหัวได้น่ารักมากเลย คนอะไรน่ารักจัง <laughs> อวยครับอวยโซเนีย อวยมากอวย Amazing Copy of Sonia Book เป็น key item เลยนะ เฮ้ยหวัดดีเจเจฮะมูซาชิโคจิโร่ พวกเราซ่องขน เราต้องพูดเสียงเนอร์ด้วยพวกเราซ่องขน แก๊งล็อกเก็ตแห่งจักรวาลไว้โหผู้ที่เสื้อใส่เราเลยอยู่ จักรเนียสไง <laughs> ตัวชักเนียสไง เอ้าเดินเอ๊ะ อะไรอะ Return the อ๋อให้เราวางดาบคืนเหรอ เฮ้ยวางดาบคืนแล้วว่ะ เฮ้ยอ๋อเสียบดาบงี้อ๋อตอนแรกมันในนี้นี่ว่าตอนแรกมันวางไว้เฉยแต่ตอนนี้มันเสียบได้แล้ว เกิดอะไรขึ้นนะโซเนีย อ้าว เฮ้ย โอ้โหนั่นทรงผมเหรอวะ อ๋อทรงผมเป็นดาบกับโล่ อะไรอ่ะ โอ้ my god ไปตัดผมร้านไหนมาวะเนี่ย ดาบกับโล่วะ พวกเรา คือราชาของกาล่า โอ้สภาพ นี้เรียก สภาพนี้เรียกราชาได้เหรอวะเนี่ย อะไรอ่ะเขาทำอะไรวะ เอ้าเขาเอาดาบออกเหรอ ทานข้าวแล้วครับผมทานข้าวแล้วครับ เพิ่งกินเมื่อกี้นี่เลยก่อนไลฟ์ <laughs> รีบยัด เดี๋ยวไลฟ์ไม่ทันอี เอ้าเขาท้าเราด้วยว่ะ ในกี่การไนท์เหรอ ability อะไรวะ Take Fast โอ้โห สภาพแต่ละตัว เขาเป็นหน้าต่อสู้กันแล้วตีๆไปแล้วกันไม่ต้อง set up อะไรแล้วนี่ตัดไอศกรีมไปเลยแล้วกันนะ ไอศกรีม แปลว่ามีโอกาสที่มันจะใช้ พวกประเภทดาบสูงมากเลยถ้ามันส่งในกีกันไนท์มาตัวแรกเนี่ยแล้วหัวมันเป็นโล่อย่างเงี้ย ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน นั่นไง ว่าละ ผมจำชื่อร่างสองไม่ได้อะจำได้แต่ร่างแรกกับร่างสามอะ ร่างแรกมันชื่อโตสุกิร่างสองเอ้ยร่างสามชื่อกิวกาดเอ้ยนี่มันชื่ออะไรอะนิดันกิวปะ เออน่าจะชื่อนิดันกิวนะถ้าจำไม่ผิด ผมเป็นคนจำร่างสองไม่ค่อยได้เท่าไหร่เลย อ่ะตัวนี้ใช้ดาบปะอ๋อคิริเกซัน เราจะฟาดมันได้ไหมเนี่ย นั่นไงโอ้โหหรือไว้ทำอะไรอ่ะเอาซอสเดนโอเคจบแล้วละ มันจบแล้ว ถ้านายบัฟอ่ะ โอกาสที่นายต้องพูดว่าถ้านายตีฉันอ่ะโอกาสที่นายจะสนฉันตายก็มีเหมือนกันนะเนี่ย พลาดแล้วแหละ เดี๋ยวเวลาเซอร์ไพรส์แล้ว ตัวอะไรวะ โอ้โห ทำไมตัวสุดท้ายพี่เลือกตัวนี้มาครับ First Impression โอ้โห แต่ซิกิมดูดิแรงไหม โอ้โห speed มันเยอะกว่าเราอะ Sucker Punch ไม่เป็นไรครับเราเป็น Fairy รับได้อยู่แล้ว แต่ซิกิม คุโซกุมุชะ เป็นโปเกมอนที่เรียกได้ว่า ability ดีที่สุดในโลกนะครับ ก็คือability emergency <laughs> อะไรวะ emergency exit ถ้าเลือดน้อยจะเปลี่ยนตัวเองนะ นี่เป็นไงล่ะเฮ้ยเดี๋ยวตามมันเลือกเลยเหรอ เดี๋ยวเมื่อกี้ทุกคนเห็นเหมือนกันปะมึงตกใจตาเลือกเลยเหรอ อุ้ยเป็นราชาจริงปะเนี่ยให้แค่ 8,400 เอง เอ้ย มันเป็นของนายแล้ว เอ้าอย่าบอกนะว่าฮอปแพ้ ใช่ไหมฮอป โอ้ย เอออยู่เลยนะเนี่ยเอาโลกเก่าๆไว้ฉันคืนมา โอ้โหฮอปนี่ เอ็งไต่แรงไปถึงสู้ชั้นรอบสุดท้ายได้ยังไงวะเนี่ย ถึงว่าแพ้อะไรแบบเนี้ย